สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิก Benz Option และลูกค้า ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามารีวิว หัวเกียร์ สปอร์ต AMG นะครับ เป็นลายไม้ล้วนนะครับ สวยงามมากครับ เหลืออยู่สองลูกนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ inbox หรือว่า ทักมาที่ทางเราได้นะครับ ใส่ได้ทั้ง ดับเบิลยู หนึ่งสี่ศูนย์ ดับเบิลยู สองสองศูนย์ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ดับเบิลยู สองหนึ่งศูนย์ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ดับเบิลยู หนึ่งสองสาม ใส่ได้เหมือนครับที่ผมได้บอกไปนะครับ ส่วน ฐานเกียร์นะครับ ฐานเกียร์ก็จะเป็นสแตนเลสนะครับ แล้วก็ ตรงโลโก้ก็จะเป็นโลโก้ AMG เป็นแผ่นสแตนเลสเหมือนกันนะครับ ไม้ล้วนครับ ไม้วอลนัทสวยงามมากครับ ขอบคุณครับ